กล้องวงจรปิดจับภาพนายซิงซิงนักแสดงชาวจีนโดยสารรถยนต์ที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางก่อนขาดการติดต่อหลังจากนั้น เก้า ชั่วโมง รถยนต์คันนี้ถูกจับภาพได้ครั้งสุดท้ายที่วงเวียนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จากนั้นนักแสดงชาวจีนเปลี่ยนมาขึ้นรถกระบะของชาวบ้านในพื้นที่ก่อนถูกพาข้ามแดนที่บ้านแม่โกนเกณฑ์ พฤติกรรมนี้เชื่อมโยงกับข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าในพื้นที่ชายแดนตากมีขบวนการนำพาชาวต่างชาติลักลอบออกนอกประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติ กลุ่มขบวนการจะใช้รถกระบะในพื้นที่รับชาวต่างชาติไปส่งริมแม่น้ำเมยจากนั้นจะมีเครือข่ายอีกกลุ่มหนึ่งพาลงเรือข้ามไปประเทศเมียนมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่จับกุมเครือข่ายนี้ได้สามครั้งจับผู้ต้องหาได้เก้าคน เมื่อดูจากพิกัดที่นักแสดงชาวจีนข้ามไปประเทศเมียนมาจะพบว่าอยู่ในพื้นที่บ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไม่ไกลจากที่นั่นมีเมืองสแกมเมอร์ที่ถูกจับตามองอยู่สองแห่งคือเขตอุตสาหกรรมไซซิกังและเมืองเคเคปาร์คในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ทั้งสองแห่งลงทุนโดยนายหวันคอกคอยหรือฉายาไอ้ฟันหลอหัวหน้ากลุ่ม สิบสี่ เค ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรชาวจีนหรือไตรอัดที่มีสมาชิกมากกว่า สองหมื่น คนทั่วโลก หนึ่งในหลักฐานคือภาพถ่ายพิธีเปิดตัวเขตอุตสาหกรรมไซซิกังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเผยแพร่ในสื่อประเทศเมียนมาปรากฏภาพนายหวันคอกคอยอยู่ในงาน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาประกาศให้นายหวันคอกคอยและกลุ่มบริษัทที่ลงทุนอยู่ในเขตไซซิกังอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ถูกคว่ำบาตรพร้อมระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดการพนันผิดกฎหมายไปจนถึงการค้ามนุษย์ ไม่ใช่ครั้งแรกที่พบคนจีนเดินทางมาไทยขาดการติดต่อในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก ย้อนกลับไปเดือนตุลาคมปีที่แล้วนักศึกษาสัญชาติจีนสามคนถูกนายหน้าชาวจีนใช้สื่อสังคมออนไลน์หลอกรับสมัครคนทำงานส่งของให้ค่าตอบแทนเที่ยวละ หนึ่งแสน บาท นายหน้านัดหมายนักศึกษาทั้งสามคนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอดก่อนมีรถกระบะมารับเดินทางข้ามไปประเทศเมียนมาซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกับการรับส่งนักแสดงชาวจีน
จริงๆตอนแรกมันเริ่ม เหยื่อเป็นคนไทยก่อน แต่ว่าเนื่องจากมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ แล้วก็คนไทยตื่นตัว เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เขาหลอกรูปแบบแบบนี้จากคนไทยไม่ได้ วันนี้แนวโน้มซึ่งกำลัง ระบาดก็จะเป็นคนจีน แล้วก็คนจีนที่ทำงานหรือเรียนหนังสืออยู่ที่ต่างประเทศครับ ช่วงปีที่แล้วมีอยู่หลายเคส แต่พอเราทำการจับกุมแล้วก็ประสานทางการประเทศจีนไปก็ทำให้ลดลง แต่ต้นปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับ
ข้อมูลจากเครือข่ายภาคประชาสังคมช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์รวบรวมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ขอความช่วยเหลือจากการถูกหลอกไปประเทศเมียนมาทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ คน จาก ยี่สิบเอ็ด สัญชาติ คาดการณ์ว่าจำนวนคนทั้งหมดอาจมากถึง หกพัน คน มากที่สุดคือคนจีน สามพันเก้าร้อย คน ทีมข่าวสืบสวน ไทย พี บี เอส รายงาน